สวัสดีค่ะ ผักสดๆ สวยๆ จาก ทิพย์สวนผักไทยที่เบลเยียมนะคะ วันนี้ ดาวกับเอได้ไปรับผักมาอีก จากครั้งที่แล้วได้ไป รับมาเยอะเลยนะคะ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สอง ที่น้องๆเขาไปรับผักมาแล้วก็ส่ง ให้สำหรับท่านที่สนใจ ดูสิคะเต็มไปหมดเลย โต๊ะเลยเล็กไปเลยนะคะ เยอะมาก ในส่วนที่ฝากมาให้ก็จะมีเนี่ยค่ะกะเพรามีดอกนะคะเขาเรียกว่าแล้ว หอมจริงๆ ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะกินด้วยเหรอดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเยอะจริงๆเลยนะนี่คะฟูฟ่องเลย ซึ่งก็ได้ยินว่าบางคนเขาจะชอบมากเลยใช้ผัดกะเพราอย่างเงี้ยแล้วมันจะหอม เพราะความหอมเนี่ยมันอยู่ที่ดอกใช่ไหมคะ สวยมากเลย ขอบคุณมากๆ1 กิโลนะคะ1ถุงเยอะมาก แล้วก็ที่คุณทิพย์ฝากมาให้อีกขอบคุณจริงๆ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เรียกว่าผักกาดหิน มีดอกด้วย ในช่วงนี้น่าจะมีดอกหลายพันหลายอย่างเลยนะคะ อ๋อก็มีกลิ่นออกขมๆ อร่อยค่ะ กินดิบๆ แล้วก็มีผักกวางตุ้งด้วย ชอบมากเลย ผักกวางตุ้งมีดอกเนี่ย เคยไปแล้วตอนนั้นฝนตกก็ไปเก็บกัน แล้วก็เอามาทำผักกาดจอยนะคะ ใส่กระดูกหมูหรือว่าหมูสามชั้นก็ได้ แล้วต้มนะโอ้โหอร่อยจริงๆอ่อนแล้วด้วยที่ดอกอย่างนี้เคี้ยวทานนิ่มเลย หวานด้วย เนี่ยค่ะ กวางตุ้ง แล้วก็จะมีคะน้าอีกนะคะ คะน้าสวนคุณทิพย์เนี่ยไม่ธรรมดาขอบอกเลยว่าไปซื้อที่ร้านจีนหรือซื้อที่ไหนเนี่ย มันก็จะมีอีกรสชาติหนึ่งก็จะจืดๆชืดๆเหมือนกัน แล้วก็อาจจะตัดมานานแล้ว แต่ว่าสวนของคุณทิพย์นี้มีความเป็นพิเศษนะคะ และอันนี้เราเองยังไม่เคยลองก็จะเป็น คะน้าที่มีดอกด้วย ดอกก็จะส่งกลิ่นด้วยนะคะพิเศษ และดูก้านนี่สิคะโอ้โห เรียกว่าใบไม่ค่อยจะสนใจสนใจแต่ก้าน ว่า กรอบหวานทานดิบก็ได้หรือถ้าจะผัดนะคะแป๊บเดียวลงกระทะอย่างเงี้ยกรอบจริงๆเลย สวยค่ะเห็นไหมคะอันนี้ยังต้นเล็กนะมีบางรุ่นบางครั้งเหมือนกันที่ว่า ก้านใหญ่มาก ชอบมากเลยค่ะ ไม่รู้จะทานอะไรเลยเย็นนี้ ตัดสินใจไม่ถูกแล้วเดี๋ยวจะใส่ หลายๆอย่างผัดรวมกันไปในกระทะเลย นะคะคะน้า โอ้โหเห็นแล้ว กลืนน้ำลายเอื้อกเลยนะคะดอก แล้วก้านเห็นไหมอวบๆเลยนะคะ แนะนำเลยจริงๆจากสวนคุณทิพย์เนี่ยแล้วครั้งที่แล้วที่เอามาทำราดหน้าใช่ไหมคะโอ้โหอร่อยมากเลย นะคะ อดใจไม่ได้ว่ามี ก้านอะไรต้องดูเนี่ยค่ะ สวยมาก ใหญ่จริงๆเดี๋ยวจัดเลยจัดเลยแล้วก็มีที่ สั่งมาก็คือผักบุ้งอันนี้เราชอบมากผักบุ้งเนี่ยค่ะ ผัดเผ็ดเอยแกงหมูเทโพเอยหรือแม้กระทั่งผัดผักบุ้งลอยฟ้าก็แค่ตำตำตำพริกแล้วก็กระเทียม แค่นี้ก็อร่อยเหาะแล้วแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงหรือจะน้ำปลาก็ได้เห็นไหมคะ ก็ครั้งนี้รู้สึกว่าจะต้นยาวกว่าครั้งที่แล้วนะคะ มาดูใกล้ๆกันดีกว่า ครั้งแรกก็ว่าจะให้ดูกันวุบวับวุบวับ แต่อันนี้ผักบุ้งอยากโชว์อยากโชว์ นะคะ1ฟุตเลยนะโอ้ยเยอะเลย ใหญ่ด้วยอันนี้ถุงหนึ่ง1กิโลดูสิคะกิโลหนึ่งก็ทานอร่อยได้โอ้ยผัดได้หลายครั้งเลย อย่างไรก็ตามนะคะตอนช่วงนี้ เขตแดนก็จะเปิดเพิ่มมากขึ้นในหลายๆประเทศแล้ว แล้วก็ในส่วนของที่เบลเยียมก็เปิดเขตนานแล้ว อยากแนะนำให้ไปที่สวนเลยค่ะเพราะว่ามันจะอลังการงานสร้างมากกว่านี้ ซึ่งเราเห็นนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากได้ผักสดสดสวยๆราคาเป็นกันเองนะคะไปถึงสวนแล้วและมีอะไรให้เลือกหลากหลายแล้วติดต่อเขาแจ้งล่วงหน้านิดนึงว่าจะไปเอากี่โลอะไรบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าการตัดเนี่ยมันใช้เวลามากจะได้ไม่ผิดหวังนะคะไปปุ๊บรับปั๊บกลับบ้านก็ ทำอะไรทานได้เลยอร่อยอร่อยและสดสด พรุ่งนี้นะคะ เราจะไปที่วัดพุทธวิหาร ก็จะมีผักส่วนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้อยู่ในรถเรียบร้อยแล้ว ว่าจะเอาไป ถวาย พระคุณเจ้า แล้วก็ในส่วนที่เราได้หรือเราสั่งมาเองนะคะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากที่จะชิม ผัก สวนของทิพย์เขาเป็นอะไรยังไงนะคะ ให้ไปนะคะ พรุ่งนี้ที่วัด แล้วก็จะได้แบ่งๆกันคนละ กำสองกำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่แน่ๆเลยเนี่ยค่ะ กะเพราเนี่ยเยอะมาก ทานคนเดียว ไหวเหรอ หมดเหรอเนี่ย แล้วก็ผักในลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้องทานสดๆ เก็บไว้กลิ่นมันก็น้อยลง แล้วรสชาติเผ็ดของกะเพราอะไรมันก็น้อยลง เพราะฉะนั้น เราเองอยากที่จะแจกกันไปรับ แล้วก็ช่วยกันชิมกันแล้วกันนะคะ หอมมากเลย ผัดกะเพรา นะคะ หมูกุ้งไก่ อะไรก็แล้วแต่สักจานไหมคะ เจอกันนะคะ พรุ่งนี้ช่วงเวลาถวายเพลนะคะ อยากได้อะไรไปนะคะ ถ้ามีก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ได้ทราบแล้วว่าซื้อมาจากที่ไหน รสชาติเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง เพราะว่าถ้าดูผ่านจออย่างเงี้ย มันไม่ลึกซึ้งหรอกค่ะ กลิ่นก็ไม่ได้นะคะ ชิมลิ้มรสก็ไม่ได้ และผักของเขาสดจริงๆ อย่างคะน้าเนี่ยนะคะ เรียกว่าทานดิบๆ เด็ดได้ แค่ ไปใส่ล้างๆน้ำนิดนึงแค่นั้นเอง เพราะว่าเป็นผักที่ ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ปลอดสารพิษนะคะ เนี่ยค่ะ ชิมได้สบายๆเลย กรอบหวาน ผักบุ้งก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยเป็นคนที่ชอบทานผัก ผักบุ้ง ผักบุ้ง จิ้มน้ำพริกนะคะ หรือจะลวก หรือจะผัด โอ้โห อะไรได้ทั้งนั้นเลย ทั้งกรอบทั้งหวาน นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ที่วัดพุทธวิหาร ทานสดๆได้หมดเลย โหระพาก็ชอบค่ะ หอม ใบก็ใหญ่ๆอีกอะ เมื่อครั้งที่แล้วก็โหยแบบดาวยังพูดเลยว่า เอาไปปูนอนได้เลย ไม่นอนนะเนาะ เอาไว้ทานดีกว่า นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย ดูสิคะ ใบใหญ่มาก ก้านก็ใหญ่ สวยสวยค่ะ <laughs> พวกเราโชคดีนะคะ ได้มีผักที่คุ้นเคย อยู่ต่างแดนก็จริง แต่ว่าได้ทานผักอย่างนี้ ขอขอบคุณคุณทิพย์มากเลย ดูสิคะ กวางตุ้งก็ อันนี้จะทำผักกาดจอ โอ้ ไม่ต้องรับรองเลยค่ะ ว่า อร่อยหรือไม่ ยิ่งกว่ารับรองอีกค่ะ แน่นอนเลย อร่อยมาก สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ